ฉันตระหนักดีว่า ไม่มีความมั่งคั่งหรือตำแหน่งหน้าที่ใดจะคงอยู่ได้นาน หากเราไม่สร้างมันขึ้นมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ดังนั้นฉันจะไม่ทำธุรกิจที่ขัดผลประโยชน์ของผู้อื่น ฉันจะต้องประสบความสำเร็จด้วยพลังของตัวฉัน และอาศัยความร่วมมือของผู้อื่น ฉันจะชักชวนให้ผู้อื่นช่วยเหลือ เนื่องจากฉันก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ฉันจะขจัดความเกลียดชัง อิจฉา ริษยา เห็นแก่ตัว และการเยาะเย้ยผู้อื่น ด้วยการสรรสร้างความรักต่อมวลมนุษย์โลก เพราะฉันรู้ดีว่า ทัศนคติที่ไม่ดีต่อผู้อื่น จะทำให้ฉันไม่ประสบความสำเร็จ ฉันจะสร้างความน่าเชื่อถือให้ผู้อื่น เพราะฉันเชื่อมั่นในตัวเองและผู้อื่น